จังเอาอาจารย์ โอ้ย งานไม่ใหญ่แน่นุ้ย จังเอาอาจารย์
ส้มรักพ่อส้มรักพ่อนะคะ
ขอบคุณนะครับ พ่อก็รักส้มครับ นอกจากความชัดเจนก็คือความพร้อมที่จะไปรับลูกโป่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา ช่วยกันรวมพลังสามัคคีกันเข้าไว้ แล้วเอาต้นไม้มาให้ผมแค่เดียว โย่และนี่คือเสียงของนายก จังเอาอาจารย์ อ๋อค่ะว่าไงครับ พ่อก็รักส้มครับ
ส้มรักพ่อส้มรักพ่อนะคะ
ขอบคุณนะครับ พ่อก็รักส้มครับ พ่อก็รักส้มจ้า พ่อก็รักส้มครับ พ่อก็รักส้ม อ๋อค่ะว่าไงครับ พ่อก็รักส้มครับ แล้วพ่อก็รักฟ้าด้วยครับ
รักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We turn fucking lit we damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือยัง ในกระโปรงในกระเป๋าไม่เคยมี